ครับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองนะครับตอนนี้นะครับบรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองในประเทศเวียดนามนี่กำลังร้อนใจมากๆเลยนะครับสาเหตุก็มาจากการแพร่ระบาดของไข้หวัดเอ่อไข้โรคหัดนะครับขออภัยนะครับโรคหัดนะครับตอนนี้จากเอ่อเฉพาะในปี
ครับ โรคหัด
สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับจากต้นปีมาถึงนี่ก็ประมาณสักสามเดือนกับอีกสามอาทิตย์ยอดผู้เสียชีวิตนะครับเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นเด็กๆทั้งนั้นนะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสองคนเข้าไปแล้วนะครับล้มป่วยอีกนี่ประมาณหลายพันคนเลยทีเดียว
โอ้โห ครับว่ากันว่าเถอะนะครับเวียดนามกับไทยนี่ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลย
นะครับ ไม่ไกลด้วยนะครับ
นะครับแป๊บเดียวเองนะครับก่อนหน้านี้เราเคยแต่ได้ยินคำว่าโรคหัดเยอรมัน
ครับ ครับ
นะแต่วันนี้เนี่ยเรามาได้ยินโรคหัดของเวียดนาม
อืมครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะครับองค์การอนามัยโลกเองก็วิตกกังวลในเรื่องนี้พอสมควร
มากๆเลยนะครับเพราะว่าโรคหัดนี่ต้องบอกว่าแพร่กระจายอย่างรวดเร็วได้นะครับแล้วก็เป็นการติดถ้าเกิดมีอาการแทรกซ้อนนะครับเช่นอาการติดเชื้อหรือว่าไปอยู่ในกลุ่มที่มีคนติดเชื้อเนี่ยมากๆนี่นะครับก็จะติดได้โดยง่ายแล้วถ้าเกิดภูมิคุ้มกันหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงพอเนี่ยแป๊บเดียวครับไปเลย
ครับอืม ครับ ครับ
นะครับ
ดูเหมือนว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อโรคหัดก็คือเด็กๆแล้ววิธีการที่จะรักษาเนี่ยตามวิธีการเขาบอกว่ามีอยู่ทางเดียว
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กครับ ครับ
ก็คือการฉีดวัคซีน
ครับผม
ใช่ไหมครับแต่วัคซีนที่ว่านี้เนี่ยจะต้องมีการฉีดในการที่จะป้องกันก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ ครับคือจริงๆแล้ววัคซีนนี่นะครับเเด็กแรกเกิดจนถึงอายุเก้าเดือนเนี่ยจะไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะครับก็ต้องรอให้เด็กโตกว่านั้นนิดหนึ่งนะครับถึงจะสามารถฉีดได้แต่ตอนนี้เนี่ยความเชื่อของพ่อแม่คนชาวเวียดนามเนี่ยเขามีความเชื่อที่แปลกๆนะครับเขา
ครับ อืม ครับ
ได้ยินได้ฟังมาว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงนะครับจะทำให้เด็กล้มป่วยแล้วก็อาการเนี่ยหนักกว่าเป็นหัดด้วยซ้ำไปหลายคนก็เลยเลือกที่จะไม่พาลูกหลานของตัวเองเนี่ยไปฉีดวัคซีนผลปรากฏก็อย่างที่เป็นนี้แหละครับล้มตายกัน
ครับ ครับ ตามข้อมูลเนี่ยแจ้งว่าผู้ปกครองนะฮะโดยเฉพาะผู้เป็นแม่เนี่ยนะครับก็ยังได้รับสารเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสน
เยอะแยะ ครับ ครับ
คือได้ฟังได้ยินมาว่าการไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคหัดที่ว่านี้เนี่ยอย่างที่คุณอิทธิเดชว่ามันอาจจะไปทำให้ร่างกายบางส่วนเนี่ยเกิดเหมือนกับว่าผิดปกติเกิดขึ้น
อืม ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าพอไปแล้วปั๊บเนี่ยมันก็เกิดอาการช้าก็คือช้ากว่าปกติแทนที่จะแก้ไขได้แทนที่จะรีบไปฉีด
อืมครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อได้ฟังไม่แน่ใจก็เลยไม่พาลูกไปแต่ว่าพาลูกไปที่โรงพยาบาลปั๊บเนี่ยนะครับ
ครับ
พอได้ฟังหมอคุณหมออธิบายจึงเข้าใจ และก็กว่าจะฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับไปป้องกันเนี่ยมันก็สายไปเสียแล้ว
อ๋อก็เลย บางครับ บางคนก็สายกันไปซะแล้วติดเชื้อไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมอเองเลยนะครับออกมาเตือนบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่าถ้าลูกเกิดอาการไม่สบายขึ้นมานะครับอย่าพยายามพาลูกไปที่โรงพยาบาลเด็กเพราะว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลเนี่ยคนแน่นมากนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อเนี่ยอย่างดีเลยนะครับขอให้พาลูกไปที่คลินิกใกล้บ้านที่มีคนน้อยหน่อยนะครับก็จะไม่เป็นการแพร่เชื้อแล้วก็ถ้าไปเนี่ยเด็กก็จะไม่ติดเชื้อด้วยเพราะว่าสถานที่เนี่ย
ครับ
โล่งโปร่งมากกว่าโรงพยาบาล
ครับอย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นนะครับว่าองค์การอนามัยโลกได้วิตกกังวลในเรื่องนี้พอสมควร
นะครับ ครับ
นะครับโดยแนะนำว่าทางเดียวที่จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ก็คือว่าส่งเสริมให้ผู้ปกครองเนี่ยนำลูกหลานหรือเด็กนี่นะครับไปฉีดวัคซีนป้องกันไว้ซะ
อืม ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็มีการเพิ่มมาตรการนะครับทางรัฐบาลนายกรัฐมนตรี เหวียนเตินหยุงเลยนะครับท่านเป็นคนออกมาบอกเองว่าเรื่องนี้นี่ซีเรียสมากๆนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะว่าแค่สามเดือนที่ผ่านมาสามเดือนเศษนี่หนึ่งร้อยสิบสองคนแล้วก็ล้มป่วยอีกหลายพันคนนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เลยด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขของไทยก็ได้ออกประกาศเตือนเรื่องของโรคโคโรนาไวรัสสองพันสิบสอง
อืมครับ
ไว้แล้วซึ่งระบาดอยู่ที่ตะวันออกกลางแต่ว่ากรณีของโรคหัดเนี่ยนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยเนี่ยยังไม่มีท่าทีในเรื่องนี้อาจจะอยู่ระหว่างการดูสังเกตการ
ครับผม อืมครับ
เขาเรียกว่าสถานการณ์ของโรคก็ได้
ใช่ครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาในช่วงหลังๆเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าชาวเวียดนามเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยังไงเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะต้องดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแพร่ระบาดเข้ามาแล้วเนี่ยคนที่จะเดือดร้อนก็คือเด็กๆของเรานั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
อืมก็ถือว่าน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้เราก็ต้องพักกันอีกสักครู่แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะพาไปดูหมีแพนด้าครับเป็นหมีแพนด้าขี้เหงาเขาเคยมีเพื่อนร่วมกรงนะครับเป็นเพื่อนกันปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยย้ายบ้านออกไปนะครับเจ้าตัวที่อยู่ลำพังตอนนี้เนี่ยไม่กินไม่ทำอะไรเลยนะครับนอนคิดถึงเพื่อนอย่างเดียวเจ้าหน้าที่เขาจะมีวิธีแก้ยังไงนั้นเดี๋ยวสักครู่กลับมาชมกันครับ
ครับ ครับ ครับ